สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ มารับพลังงานบวกด้วยกันนะคะ แรนดอมนะคะ ในหัวข้อที่ทำให้กับทุกคนฟังนะคะ คุณทำให้เขาคิดถึงคุณหนักมาก คุณทำให้เขาคิดถึงคุณหนักมาก เป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะคะทุกคน ใช้วิจารณญาณนะจ๊ะ ในการรับชมรับฟังดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันและสิบสองราศีเลยจ้า เข้ามารับพลังงานบวกนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในประเทศไทย ทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักนะคะ การดูดวง ดูแรนดอม ดูพีอากาศนะคะ ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกัง กดเป็นกำลังใจให้กันและกัน วันนี้นะคะ แรนดอมหัวข้อ คุณทำให้เขาคิดถึงคุณหนักมากนะคะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันและสิบสองราศี เป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่ รับพลังงานดีๆ รับพลังงานบวก เชื่อว่าคนที่มีพลังงานบวก หรือได้รับสิ่งดีๆ ก่อนที่จะทำอะไรเนี่ย จะโชคดีทั้งวันเลย อ่า หนึ่งในนั้นคือคุณแน่นอนเลยนะคะ ใครเข้ามาก็แวะชมก่อนเนาะ อย่าเพิ่งไป กด subscribe ติ้งกระดิ่งติ้งติ้งให้นิดนึงนะคะอ่ะ มารับชมรับฟังเลย คุณทำให้เขาคิดถึงคุณหนักมาก เป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่ค่ะ ใช้ไพ่ยิปซีสำหรับนี้นะคะ ในการแรนดอมนะทุกคน หมอถนัดมือหมอชอบ <laughs> อ่ะโอเค คุณทำอุ้ย เธอ ทำไมเธอช่างมีเสน่ห์ขนาดนี้ เดวิลเขาหลงไหลคุณเลยนะเนี่ย ไปทำอะไรอ่ะ ให้เขาแบบเตะตาต้องใจเขาหรือเปล่า เขาเนี่ยมีมุมที่มีความทะเยอทะยานอยู่แล้วอะ เดวิลอะมันเป็นสิ่งที่เขาซ่อนเร้นมีความลับอยู่ในใจอยู่แล้วอะ คนคนนี้นะ ต้องมีอะไรกระตุ้นนะ เขาถึงจะเปิดเผยนะคะ เพราะเขาเดวิลอะคุณใบที่สิบห้าเนี่ย จะเป็นไพ่ซ่อนเร้นความในใจ แต่เชื่อไหมไอ้สิ่งที่เขาซ่อนเร้นหรือความต้องการเนี่ย มักจะไม่ค่อยมีใครเห็นถึงเรื่องจริงในใจเขา เพราะตัวเขาเองก็ไม่อยากจะพูดหรือไม่อยากจะบอกสิ่งที่มันเป็นแบบนี้กับใคร หรืออะไรก็ตามที่เขาดูแล้วแล้วเขารู้สึกว่ามันต้องสร้างหรือมันต้องทำยังไงเนี่ย หรือว่าเป็นคนปิดบังอำพรางซ่อนเร้นในใจไว้ เออ แล้วมาดูกันว่าทำไมอ่ะ คุณทำให้เขาคิดถึงคุณได้ เออ มาดูกันนะ คนคนนี้นะคะ เป็นเดวิล มีความเจ้าชู้กลุ่มกลิ่ม แววตาสีหน้า อันทรงพลังเนี่ย เขามักจะมีแรงดึงดูดหรือแรงกระตุ้นในตัวเขาอะ ให้คนที่พบเจอหรือให้คนที่อยู่ใกล้เขาอะ หลงไหลเขาได้หรือชอบเขา เสน่ห์ในแววตาค่ะ หรือรอยยิ้มของเขากุ้มกิ่ม คำพูด สามารถดึงดูด เฮ้ย ดีไม่ดีเนี่ยตัวคุณเองอะก็หลงไหลเขานะ <laughs> คุณก็หลงไหลเขา เออ เอาดีๆสิ คุณก็หลงไหลเขานะ หลงชอบ หลงรัก คือหลงในตัวเขาอะ อ่า เขามีวิธีการ เขามีวิธีการหว่านล้อมคุณ เขามีวิธีการที่จะดึงดูดพลังงานตรงเนี้ย กับคุณ อ่า เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีโมเมนต์ที่เห็น อ่า ที่เห็นคุณค่า เห็นใจ เห็นสิ่งที่มัน เป็นณปัจจุบันเนี้ย ระหว่างคุณกับเขาอะ ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ เขาเป็นคนที่มองออกนะ จริงๆอะ เออ นี่ไง The Sun ความน่ารัก ความสดใสของคุณไง ดวงอาทิตย์ที่ร้อนแรงกำลัง อ่า ส่งแสงมาถึง ใครบางคน หรือใครสักคนที่อยู่ในแรนดอมนี้ ระหว่างตัวคุณกับตัวเขาเนาะ คนคนนี้จะอยู่แดนไกลจากคุณก็ได้นะคะ ต่างประเทศผมทองเนี่ยเห็นไหม ผมทอง ดิวกับคนต่างชาติอยู่หรือเปล่าเราอะ เออ <laughs> หรือผมยาวก็ได้นะ คนคนนี้นะ แต่ค่ะ แต่ เขามองคุณว่าคุณอะเป็นคนที่สดใสร่าเริงนะ คนคนนี้ Devil เนี่ย Devil เนี่ย พอ Devil คนเนี่ย เขามองคุณเป็นคนสดใสร่าเริง เป็นคนที่มี energy นะ The Sun เป็นไพ่ใบที่ สิบเก้า นี่เป็นไพ่ชุดใหญ่นะ Devil สิบห้า สิบเก้า ประกบกัน โอ้โห มีแรงปรารถนาของความรัก หรือสิ่งที่เขากำลังที่อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอ่ะ เยอะมาก คนคนนี้นะคะ อยากเริ่มต้นใหม่ชีวิต อยากเริ่มต้นในสิ่งที่มันทำให้เขาใจฟู เออ ใจมีความสุขอ่ะ คุณเปลี่ยน มุมมองทัศนคติเขาที่เป็นลบ ออกไปเลย The Sun พลังงานแสงอาทิตย์ หรือพลังงานที่มันเป็นจักรวาล หรือพลังงานบวกของคุณเนี่ย มันมีตรงเนี้ยจาก คุณอยู่แล้วใช่ไหม ฉะนั้นแน่นอนค่ะ พอมันมีจากคุณอยู่แล้ว เขาก็จะมอง อีกมุมมองหรืออีกที่เป็นอยู่เนี่ย เป็นพลังงานบวกออกไปเลย อะไรก็แล้วแต่ อะไรก็ตาม หรือสิ่งที่มันเป็นเนี่ย ณ ปัจจุบันหรือสิ่งที่มันเกิดเนี่ย มันเป็นกระบวนการของความรักหรือความรู้สึก ที่ มันมีกิมมิคตรงนั้นอะ ค่อยๆพัฒนา ค่อยๆไป ระหว่างคุณและเขา นะคะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ที่คุณกับเขาจะเจอกันหรือจอยกัน ในขณะที่เขาก็รู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยต้องการ ต้องการคนที่จะเข้ามาหรือ เขาต้องการคนที่จะทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาอะมันปลดเปลื้องพันธนาการเลิกเจ้าชู้ได้เลิกดื่มเลิกกินเลิกเที่ยวได้ เขาต้องการคนแบบนี้จริงๆนะ แหมแหมก็ใช้ชีวิตมาครึ่งคนครึ่งอะไรแล้วเนาะ <laughs> เออ ฉะนั้นเขาก็อยากจะเจอคนที่ใช่ที่สุดเลย แล้วตอนเนี้ยบทไอ้บททดสอบตรงนั้นน่ะ มันก็ได้เกิดขึ้น แล้วมันก็ทดสอบมาตลอด คุณเนี่ยเป็นคนที่บันเทิงมาก เป็นคนที่จะเอาเขาอยู่ไหมใช่ โอ้ เป็นคนที่อยู่นิ่งๆ หรือมีรอยยิ้ม คือเอาง่ายๆเขาเจ้าเล่ห์แบบผงผางใช่ไหม แต่คุณน่ะเจ้าเล่ห์แบบ มีเล่ห์ใน อันนี้แหละค่ะก็คือเสน่ห์ในตัวคุณหรือสิ่งที่เขาหยุดมองคุณ เขาคนนี้นะไม่ได้รัก ชอบใครง่ายๆ ถ้าเขาไม่ได้รู้สึกว่าโอเพนใจเขาจะไม่แสดง ในสิ่ง ที่เขาอยากที่จะแสดงออกไปได้เลย เพราะเขารู้สึกว่าตัวเขาเนี่ย ถ้าเขาจะรักใครจริงๆอ่ะ เขาต้องชัดเจนนะ เขาต้องโอเคนะ เขาไม่ได้มีเวลาค่ะ ที่จะ คิดถึง เฮ้ย จะบอกว่าไม่มีเวลามันก็ไม่ได้เนาะ คนเรามันจะคิดถึงเดี๋ยวมันก็คิดถึงเอง แต่ด้วยนิสัยของเขาอยู่แล้วอะ มันเป็นประเภทที่มันเป็นเหมือนแบบ ถ้าไม่ทดสอบด้วยตัวเองอะ เขาจะไม่ ไม่เชื่อ แล้ววันเนี้ยมันเป็นวันที่ เฮ้ย ตัวเขาว่าเชื่อนะ เชื่อในสิ่งที่เป็น เชื่อในสิ่งที่ทำ เชื่อในสิ่งหรือบางสิ่งที่มันเกิดกับหัวใจเขา ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ที่มันจะเกิดเรื่องแบบนี้กับคนที่เจ้าชู้ อีโก้ มาดแมน นักธุรกิจปากแซบใจร้อนคนนี้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ย ไอ้พวกที่ปากแซบใจร้อนเนี่ย มันก็เป็นเกราะป้องกันในการทำงานแค่นั้นแหละค่ะ แต่ตัวจริงเขาน่ะ เป็นคนที่อ่อนโยนนะ เอาจริงๆ เป็นคนที่อ่อนโยนมากนะคะ เป็นคนที่อ่อนโยน แล้วเป็นคนที่ มีความอ่อนไหวง่ายทางความรู้สึก เบื้องหน้า หรือเวลาทำงานอยู่กับคนเยอะๆ เหมือน เหมือนอยู่หน้ากล้องใช่ไหม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง คัส มาดเลยจ้า แต่เวลาแบบ เอ่อ ลง ลงและลง หรือว่าจะทำอะไร หรือว่าไม่ได้ อยู่กับคนเยอะๆเนี่ย เขาก็จะเป็นอีกคนหนึ่งบุคลิกของเขานะ เออ จะเป็นคนมาดนิ่งไปเลย แล้วคุณเนี่ย แล้วคุณเป็นคนที่เก่งมาก เดอะซันไง เป็นคนที่เปลี่ยนทุกอย่างให้เขาคิด ให้เขาอยากมีความรู้สึก หรือให้เขาอยากมีความรัก ที่ดี นะคะ หรือกลับมารักตัวเองเนี่ยได้ คือนี่ นี่คือพลังงานของคุณที่คุณมอบให้เขา เป็นพลังงานที่ ความรู้สึกแบบเนี้ย เขาคิดว่าเขา เขาชอบนะ อ่า เขาชอบนะ แล้วเขาก็อยากที่จะสัมผัสไออุ่น หรือสิ่งที่มันเป็นแบบนี้เยอะๆมากๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดขึ้น เขารู้เลยว่าเฮ้ย ตัวเขาเองอะ ทำไมต้องหยุดมองคุณทำไมต้องคิดถึงคุณขนาดนี้ไม่ได้ ไม่ได้พิเศษกว่าคนอื่นเลยนะก็เป็นคนธรรมดาทั่วไปแต่ทำให้เขาหยุดที่จะมองคุณได้ มันต้องมีอะไรบางสิ่งที่ค่ะ ที่คุณสามารถชักจูงหรือดึงพลังงานที่เป็นภาพลบหรือเป็นภาพภาพความทรงจำเกี่ยวกับทางด้านเรื่องความรักแย่ๆของเขาได้ เรามาดูกัน ว่า ทำไมคุณถึงทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แก้ไขตนเองเพื่อ รอความรักดีๆคุณทำให้เขาคิดได้เรื่องความรักค่ะ นะคะคุณทำให้เขาคิดได้เรื่องความรัก คุณทำให้คนคนนี้ที่เป็น The Emperor นะคะ มีมาดนิ่งนะมาดนักธุรกิจ มาดผู้นำ ถ้าทำงานเกี่ยวกับสายวิชาการ ข้าราชการทหารตำรวจ หรือเกี่ยวกับหัวโขนอะไรก็ตามที่ทำให้เขารู้สึกว่า ตัวเขาเองอะต้องอยู่กับกรอบหรืออยู่กับระเบียบแบบนั้นอะคุณเก่งมาก คุณเก่งมากคุณสามารถทำให้คนคนนี้สามอยากที่จะมีความรักเจ้าชู้เดวิลเนี่ย นะคะความสดใสของคุณเนี่ย นะคะความสดใสความร่าเริงของคุณเนี่ย ทำให้เขาหยุดมองคุณได้อะเก่ง ถือว่าเก่งเลยสำหรับเขาในมุมมองถือว่าเก่งมาก ไม่มีใครนะคะที่จะสามารถ ทำให้เขาหยุดมองได้ คุณมีความน่ารักเป็นธรรมชาติ มีความน่ารักเป็นธรรมชาติมี energy energy ของคุณก็เป็น energy ที่ มีพลังงานบวก ที่ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเน่ะ เฮ้ยทำไมไม่ได้รับอะไรแบบนี้เลยอะ ที่ผ่านมาไปอยู่ที่ไหนมา <laughs> แหมก็มัวแต่มาดเนาะเออคนคนนี้แต่เขามีมาดนะคนคนนี้ที่นึกถึงคนเนี้ยจะเป็นผู้ใหญ่ก็ได้เนาะเป็นชาวต่างชาติก็ได้หรืออยู่ต่างแต่เขาอบอุ่นนะคนคนนี้เอาจริงๆอะ เดวิลเนี่ยจะเป็นในรูปแบบที่เขาต้องอยู่กับคนเยอะอะ ฉะนั้นความเจ้าชู้ความกลุ่มกิ่มเนาะมันก็ต้องมีอยู่แล้วเนาะเออสิ่งที่ล่อตาล่อใจมันก็ดึงดูดเขาได้อะเนาะมันผ่านมาหมดแล้วอะตัวเขาเอง แค่ตอนนี้ อยากต้องการความรักดีๆแล้วก็ทดสอบหัวใจตัวเองว่าทำไมถึงคิดถึงคุณทำไมถึง มัน มันมีอะไรที่ พลังงานตรงนี้มันจูนให้คุณได้ นะคะพลังงานตรงนี้มันจูนให้คุณได้แล้วคุณก็ก็สามารถที่จะปฏิบัติต่อรอยต่อของความรักของเขาได้ นะคะเขาไม่รู้สึกเบื่อนะที่คิดถึงคุณ แต่เขาจะแอบไม่บอก ให้ใครได้รับรู้หรือให้ใครได้รับทราบ ก็มีฟอร์มไงจะบอกใครอะ เอ้ย มีความอะจะบอกใครอะเพราะกลัวไง เออ กลัวหน้าแตกจ้า แล้วก็กลัวฟอร์ม กลัวเสียฟอร์ม เพราะไม่ค่อยได้จีบใครไง เออ แล้วคุณก็เก่งเนี่ย เอาคุณเป็นประเภทที่แบบ เออ ถ้าฉันจะชอบ ฉันจะชอบ ฉันจะฟ้าใจคุณมาให้ได้ประมาณเนี้ย คุณก็ลงทุน คุณก็เหมือนตัวคุณเองก็ พยายามที่จะซื้อใจเขา พยายามที่จะเข้าหาเขา หรือพยายามที่จะ ทำให้เขาอะ รักคุณหรือชอบคุณ อันนี้ถือว่าเป็นความเป็นความพยายามที่ดีมากสำหรับคุณ ก็มองว่าในรูปแบบแบบเนี้ย ก็ไม่ค่อยได้มีใครนะได้ทำอะไรแบบนี้ ได้ง่ายๆ หรือได้ทำอะไรแบบนี้ที่ ที่ที่มอบให้กับคน หรืออดทนเท่าคุณนะ เอาจริงๆ คนคนนี้จะอยู่กับคนยากมากนะ เพราะทำงานเยอะนะคะ ทำงานเยอะแทบไม่ได้สนใจใครนะ บวกกับความเจ้าชู้กรุบกริบด้วยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าโอ้ถ้าจะไม่สนใจใคร แต่วันนี้เขาหยุดสนใจคุณเนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ คุณนี่เก่งมากเลยนะ ที่สามารถทำให้เขาหยุดมองคุณได้ เขารอจังหวะค่ะ ที่จะได้เจอรักดีๆ เขารอจังหวะคนที่จะเข้ามาเป็นคู่ชีวิต เขาเชื่อเรื่องพลังงานที่ทำให้คนสองคนน่ะกลับมาจูนหรือกลับมาจอยกันได้ เขาเชื่อเรื่องนี้มากๆค่ะ เขาเชื่อเรื่อง บุพเพสันนิวาส เขาเชื่อเรื่องสายมูและการดูดวง เขามีพลังงาน เซนส์และจิตวิญญาณ ถ้าคนคนนี้ปฏิบัติดีแหม จะดีมากๆเลยกับชีวิตตัวเขาเอง อ่ะ นะคะ โอเคเนาะ คุณ คุณ ไม่ได้รักเผื่อเลือก คุณไม่ได้สนใจเขา เพราะว่าเขาเป็น มีคนพูดว่า เอ้ย เขาเจ้าชู้นะ เขานู่นนี่นั่นนะ คุณไม่ได้มองอย่างนั้น คุณมองเนื้อแท้ของเขา คุณรู้ว่าเขาอะทำงานเยอะ นะคะ คุณก็ทำงานเยอะ คุณชอบคนที่ทำงาน คุณชอบคนที่ทำงานและรักครอบครัวและรักตัวเอง แต่เรื่องส่วนตัวคุณไม่ ไม่ยุ่งเนาะ เพราะคุณไม่ได้คาดหวังนี่คะว่าตัวคุณจะต้องไปเป็นเจ้าของเขา แล้วการที่คุณไม่ได้คาดหวังนี้แหละค่ะ มันทำให้เขาหยุดคิดถึงคุณมากๆ มันทำให้เขารู้สึกว่า ใช่แล้วแหละ ถ้าจะอยู่ก็ต้องอยู่กับคนที่ให้อิสระกันและกัน ไม่ต้องวุ่นวาย ไม่ต้องอะไรมาก ถึงเวลาก็เจอกัน ความอินดี้ของคุณทั้งสองคน ธาตุไฟ ชาวราศีเมษสิงห์ธนูค่ะ ธาตุไฟใจร้อน นะคะ เขาก็ธาตุไฟคุณก็ธาตุไฟเจอกันแล้วก็บันเทิงค่ะ นะคะ ต่างคนต่างเจอนี่ไง ต่างคนต่างจอย เออ ต่างคนต่างให้ความรู้สึกหรือความสำคัญในใจกันและกัน ทั้งคุณและเขามีเรื่องนะคะ มีเรื่องในใจที่มันเกิดขึ้นมากๆ คุณ ไม่ปล่อยให้ความรู้สึกหรือความสัมพันธ์นี้ ทิ้งห่างไป เขาก็ไม่ปล่อยละค่ะ แต่เขารอแค่จังหวะหรือโอกาส คือมันเป็นความรักความชอบหรือความคิดถึง ความต้องการ นะคะ แต่แค่รอจังหวะที่จะเข้าหาคุณ ถ้าเป็นคนที่คุณกำลังดีลกันคุยกันเนี่ย เป็นโอ้แหมถูกอกถูกใจถูกคอกันมากๆนะคะ ถูกคอกันมากๆ ทำไมเขาถึงแบบชอบหรืออยากจะคุยหรือดีลกับคุณ ดีไม่ดีคนคนนี้แอบชอบคุณมาต้องนานแหละ แต่แค่ไม่ได้แสดงออกในช่วงเวลานั้นเขาอาจจะมีคนของเขาหรือตัวจริงของเขาอยู่ คุณก็มีตัวจริงของคุณอยู่ ฉะนั้นต่างคนต่างมีตัวจริง พอจังหวะเวลาโสดกันทั้งคู่ก็มาเจอกันปะกันพอดีจ้า ไอ้อย่าว่าแต่ว่าเขาเจ้าชู้เลยคุณก็เจ้าชู้เหมือนกันแหม เนี้ย เออ เจ้าชู้กุ๊กกิ๊บเหมือนกันอะ คนที่มันมันพอกันอะ มันจะต้องอยู่ด้วยกันได้ถูกต้องไหม เรามาเช็คพลังงานความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณอย่างลึกซึ้งเลย ว่าพลังงานรู้สึกความรู้สึกของเขาอะ เออ ที่มันแบบว่าเป็นเช่นไร ทำไมเขาถึงได้คิดถึงคุณจัง ให้ไพ่ออราเคิลสำหรับนี้นะคะ บอก นะคะ เออ ว่าทำไมความรู้สึกเขาเป็นยังไง เฮ้ย แหม ก็มีเสน่ห์อันทรงคุณค่าแบบนี้ หน้านิ่งๆ มาดนิ่งๆของคุณ เมษสิงห์ธนูนะคะ ในแรนดอมนี้นะ มาดนิ่งๆ ของคุณเนี่ย ทำให้เขาตราตรึงหัวใจมาก เขาอยากหยุดที่จะมองคุณ ไม่อยากเหลียวหน้าเหลียวหลังไปไหนเลย เพราะเขารู้ว่าตัวเขาเองอะ รู้สึกประทับใจคุณตั้งแต่แรกเห็น หรือรู้สึกประทับใจ ตั้งแต่ คุยกับคุณแรกๆ จะเจอกันในแพลตฟอร์ม แอปหาคู่หรือเพื่อนหาให้ หรือเจอกันมาตั้งนานแล้ว แล้วเพิ่งมาปะใจกัน คนโสดคนโสดมาเจอกัน ดีไม่ดีรวมไปถึงสามีภรรยาที่เหมือนแบบสามีเนี่ย ตกหลุมรักภรรยาใหม่ๆด้วยนะ เออ แล้วคนคนนี้คุณน่ะ เหมือน เหมือนตัวคุณน่ะ มีมาดนิ่ง มาดความเป็นผู้นำ มาดนางพญาด้วย ไม่แปลกหรอกค่ะ ที่เขาจะคิดถึงคุณ คุณไม่ต้องทำอะไรค่ะ คุณก็สวยในจิตใจ ของคุณเอง คุณเป็นธรรมชาติ คุณเรียนรู้และคุณอยู่กับแบบธรรมชาติ อะไรที่ ลำบาก อะไรที่ผู้ชายทำได้ หรืออะไรที่ผู้หญิงควรที่จะอ่อนโยน คุณก็ทำได้เช่นกัน นะคะ เออ มันเป็นลักษณะแบบนี้เลย เขารู้สึกว่า โอ้ ลุยดีเนาะ ชอบจังเลยอะ ไม่เรื่องมาก ไม่เรื่องแยะ ไม่ต้อง ไม่ต้องปรุงแต่งกับชีวิตมาก เพราะที่ผ่านมาเขาคิดว่าการปรุงแต่งกับชีวิตมาก มันทำให้ค่อนข้างเหนื่อยมากๆนะคะ มันทำค่อนข้างเหนื่อยมากๆ เสน่หา ไพ่ใบนี้วันที่สิบห้าใช่ไหม เลขสิบห้าออกพอดีเห็นป้าตรงกัน ไพ่ที่ขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ที่จะเปิดมา ฉะนั้นพลังงานนี้เป็นพลังงานที่จอยของคุณมาก ความเสน่หาของคุณหรือความต้องการของเขาเนี่ยมันเยอะมาก ความนิ่งของคุณทำให้เขารู้สึกว่าว้าว หยุดที่จะมองคุณไม่ได้ หยุดที่จะเข้าใกล้คุณไม่ได้จริงๆ หยุดที่จะตามความรักครั้งนี้ไม่ได้จริงๆ เอาล่ะ เขาจะปักใจไว้ที่คุณ อ่า เขาพิจารณาหรือเขาสังเกตคุณสงสัยคุณ มันมี question mark กับเขาอะมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว ทำไมเขาใช้คำว่าทำไมต้องคิดถึง ทำไมต้องโหยหา ทำไมถึงต้องการ ทำไมถึง อยากที่จะเข้าใกล้ หรืออยากที่จะพบเจอคนอย่างคุณ มันก็ไม่ได้มี มีอะไรที่ทำให้เขาอยากที่จะเข้าใกล้ได้เลย มันก็คุณก็เป็นบุคคลธรรมดาคนหนึ่งที่ ที่ก็ไม่ได้ perfect อะไรอะแต่เสน่ห์คุณเยอะจังอะเออหลงไหลคุณ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยเขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ในตัวเอง ธรรมชาติของคุณค่ะ ที่ทำให้คุณมีเสน่ห์ในตัวเอง เออ ความรักต้นไม้ใบหญ้าเป็นธรรมชาติ การแต่งตัวเขาอาจจะเจอสังคมที่มันเยอะแยะมาเยอะแล้วก็ได้ค่ะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะในความต้องการของเขา เขาก็อยากที่จะต้องการคนที่ support ใจเขาตรงนี้ได้ แล้วก็ทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นหรือตื่นตากับตัวเองได้ เขาไม่ได้ต้องการคนที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตเขาเขาเหนื่อยอ่ะ เขาไม่ได้ต้องการแบบนั้นค่ะ เพราะว่าการที่เขาได้เจออะไรที่มันเหนื่อยมากเกินไปอ่ะ มันทำให้ชีวิตแย่ มันทำให้คนเราอ่ะไม่ต้องดิ้นรนอะไรมาก ถ้ามีความรักดีๆอยู่แล้วก็ควรที่จะรักษาไว้ จริงๆเขาเป็นคนที่มีความคิดนะคะ เออ the world ก็คือคุณเปรียบเหมือนแสงสว่าง เป็นโลกทั้งใบให้กับเขา เป็นสิ่งที่สวยงามให้กับเขา เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ ที่เขาเจอณตอนนี้ เป็นสิ่งที่เขาคิดว่าคุณคือสิ่งที่มีค่าสำหรับเขามากๆจริงๆนะ อะไรก็แล้วแต่หรืออะไรก็ตามที่ที่ตัวคุณที่ตัวเขามันเจอหรือจอยกันตรงเนี้ย มันรู้สึกดีมากๆ กลมกล่อมจัง รู้สึกประทับใจหรือรู้สึกเป็นกันเองในบริบทที่บางคนก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะ แต่บางคนก็คิดเยอะเพราะว่าเรื่องบางเรื่อง สิ่งบางสิ่งที่ที่เจอมานะมันมีแต่ผลประโยชน์ไง แต่คุณมันไม่ได้มีผลประโยชน์ไงคะ คุณมีแต่สิ่งที่มันให้เขาโดยที่เขา โดยที่เขาก็มีอยู่แล้วอะแต่สิ่งที่เขาไม่มีก็คือความรักไง คุณไม่ได้คาดหวังเรื่องความรักครั้งนี้ เลยทำให้เขารู้สึกว่า อืม คนนี้เขาดีเนาะ เขาไม่ เขาไม่เรื่องเยอะ เขาไม่ เขาไม่ต้องการความรักอะไรที่มันเป็นปลอมๆเหมือนกันจัง อะไรก็แล้วแต่หรืออะไรก็ตามที่ ที่เขารู้ว่าที่มันทำให้ เพราะว่าเขาก็คิดว่าเรื่องบางเรื่องนะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ที่จะทำให้คนสองคนสามารถที่จะมาอยู่ร่วมกัน หรือก็ที่สามารถที่จะมาจอยกันได้ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ มันต้องเป็นพลังงานด้านบวกที่ดีมากๆสำหรับคุณกับเขาแน่ ความรู้สึกที่มันเป็นแบบนี้ ความรู้สึกที่มันเติมเต็มหรือเป็นความรู้สึกที่มันอิ่มใจมากๆ คิดถึงคุณจริงๆนะ ต้องการที่อยากจะพบ อยากจะเจอ อยากจะดิว อยากจะพูดความในใจให้คุณได้รับรู้ หรืออยากจะทำยังไงก็ได้ให้สิ่งที่มันสัมผัสได้ตรงนี้รับทราบนะคะ ความจริงจังของชัดเจน พลังงานนางฟ้าของคุณเห็นปะ ที่เขารู้สึกว่าเขาดิวได้ เขารู้สึกอบอุ่นตรงเนี้ย อยากที่จะเปิดใจให้กับใครบางคน ความคิดถึงของเขาไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นความคิดถึงเล่นๆนะ แต่ความคิดเป็นความคิดถึงที่มันรู้สึกว่า เฮ้ย มันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วมัน แล้วตัวคุณก็ไม่ได้พิเศษอะไรขนาดนั้น ทำไม เขาเลยมี question mark ให้กับตัวเองว่า ทำไมเขาต้องคิดถึงคุณ ทำไมเขาต้องหลงใหลคุณ และทำไมเขาถึง ไม่ลืมคุณ นะคะ มีใครบางคนที่ตัดจบความสัมพันธ์ไปหรือห่างกัน แต่คนคนนี้ก็ยังคิดถึงอยู่นะคะ ในแรนดอมนี้ จะเป็นรักเก่ารักดีรักเดิมหรือรักใหม่กำลังมาได้หมดค่ะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่สดใสน่ารัก energy ดี แล้วก็เป็นคนที่อยู่ใกล้แล้วก็ไม่เบื่อ น่าค้นหา เออ น่าหลงไหลนะคะ พลังงานในตัวคุณมันเยอะนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนภาพรวมแล้วคุณอะเป็นคนคิดบวกนะคะ ทำงานเก่งขยัน รักครอบครัว มีความมานะ มีความอดทน มีความขยัน มีความเป็นตัวของตัวเองสูง และรักคนในองค์กรของคุณนะคะ แล้วเขารู้ว่าตัวคุณอะก็พร้อมที่จะปกป้องคนรัก บางครั้งคุณก็เป็น The Hermit เหมือนกัน แล้วก็มีความนิ่งนะคะ เขาใช้ใจค่ะ ครั้งนี้เขาใช้ใจคิดถึงคุณจริงๆ คนที่เจ้าชู้ คนที่มีเสน่ห์ คนที่ปากแซบอีโก้ ธาตุดินชาวราศีพฤษภกันมังกร ธาตุไฟ เมษ สิงห์ธนู เขารู้ว่าเขาหัวใจของเขานะมันอยู่ที่คุณนะ มันปักไว้แล้วล่ะ และเขาพิจารณาอยู่มาหลายครั้งแล้ว มีคนเข้ามาในชีวิตเขาเยอะ แต่เขาก็ไม่เลือกที่จะเลือกนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ เขาไม่ได้แฮปปี้อ่ะ อืม เขาไม่ได้แฮปปี้ เพราะคนพวกนั้นก็มาเพื่อผลประโยชน์นะคะ มาเพื่อตัวเอง มาเพื่อสิ่งที่อยากได้ มาเพื่อ แต่ตัวคุณไม่ได้มาแบบนั้น ตัวคุณมาในรูปแบบที่มันเป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นกัลยาณมิตรกัน เป็นคนที่ร่วมทีมงานกัน หรือสามารถอยู่กันได้ยาว ไม่ว่าเขาจะเจออะไรก็ตาม แต่ใจเขาก็ยังมีคุณ เพราะเขาคิดถึงคุณจริงๆนะ บททดสอบเนี่ยมันเป็นบททดสอบที่เหมือนแบบ อืม ทำให้สิงโตหรือทำให้คนที่เกรี้ยวกราดยอมได้ คุณเก่ง คุณเก่งมากๆจริงๆค่ะ พลังงานนี้เป็นพลังงานความรักนะคะ เป็นพลังงานความรักความรู้สึกที่เขาอยากจะมอบให้กับคุณ และก็คิดถึงคุณสุดๆตอนนี้ไม่ว่าจะทำอะไร เขามองดูตัวเองว่าเขาแปลกไป แล้วเขาก็เปลี่ยนไปทางความรู้สึก เขาอยากที่จะค้นหาอะไรได้มากขึ้น แล้ววันนี้เขาก็ค้นหาได้แล้วว่าเขา คิดถึงคุณ เขาต้องการคุณและเขาอยากจะขอคุณเป็นแฟนอีกครั้งหรืออยากจะคบคุณ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน ขอให้มีความสุข บ๊ายบายค่ะ Love you มีความสุขมากๆนะคะ